สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเจอกันในคลิปแบบประเมินนะคะ ในหัวข้อที่ สามนะคะ การร้อยที่มี อุปกรณ์ดังนี้ ที่คุณครูให้เด็กๆไปแล้วนะคะในชุดแบบประเมิน เอ๊ะในนี้เขาบอกว่ามี ยี่สิบ เมตร เด็กๆลองนับดูนะคะว่าใช่ไหมนะคะอ่าแล้วก็มีเส้นเส้นอะไรเนาะนี่น่ะ อ๋อเส้นเอ็นอ่อนนะคะอ่าแล้วก็มีมัดลูกปัดไว้หนึ่งเมตรกันมันหล่นนะคะแล้วเราก็จับที่ปลายด้านบนแล้วก็ลูกปัดที่คุณครูให้เนี่ยมีหลายรูปทรงเนาะแล้วแต่เด็กๆจะคิดว่าจะเอาทรงไหนขึ้นก่อนนะคะมีรูเล็กๆแล้วเด็กๆก็ใช้เอ็นร้อย เวลาร้อยก็มือตาต้องประสานกันแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ร้อยลงไปนะคะ ร้อยแล้ว ครบหรือเปล่ายี่สิบเด็กๆช่วยครูนับที่บ้านด้วยนะคะ ของใครครบก็สามารถที่จะทำเป็นกำไลคล้องมือตัวเองได้นะคะทีนี้ฝากถึงผู้ปกครองว่าถ้า จับเวลา ได้ประมาณห้านาทีแล้วน้องทำเสร็จนะคะนั่นหมายถึงว่าสามารถเช็คแบบประเมินได้ที่เลขหกเลยแล้วก็ถ้าคนไหนที่ได้น้อยลงมาก็ลดหลั่นตามลำดับได้เลยนะคะแล้วคนไหนที่ยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะค่อยๆทำไปแล้วหนูก็จะเป็นคนเก่งเองนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้คุณครูจะรอชมเด็กๆอยู่นะคะว่าคนไหนเป็นคนเก่งก็ส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย